สวัสดีค่ะ มาพบกับแทนคอนถมศูนย์ฟูมโปรดักชั่นเซ็นเตอร์กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาส่งงานกับเจ้าคันข้างหลังนี้เลยค่ะ Benz S-Class 520 นะคะ คันนี้เลือกปกป้องด้วยฟิล์มใสกันรอยกันสะเก็ดหินรอบคันกันไปเลยค่ะ แถมภายในกันให้ครบชุดเลย โดยเลือกเป็นฟิล์มเกรด TPU คือเป็นเกรดที่ดีที่สุดสำหรับการติดรถยนต์นะคะ แล้วก็เลือกเป็นรุ่น Bright Series ค่ะ ความหนาอยู่ที่ 190 ไมครอน อายุการใช้งาน 3-5 ปีเต็มเลย รับประกันหลังการขายดูแลกันยาวๆเลย ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนทำสีชิ้นไหนมาต้องการจะเปลี่ยนติดฟิล์มใหม่จ่ายแค่ 50% ของชิ้นนั้น หรือถ้ามีการอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆซ่อมปะได้แทดูแลให้เลยนะคะ ตอนนี้ผลงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาอวดชมกันแล้วค่ะกำลังรอลูกค้าเข้ามารับเลย ผลงานก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงก็จะเป็นการพับข้างในเข้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวพวกไฟกันชน พับได้พับชิดได้ชิดค่ะ ก็จะตามขอบเลย ในส่วนของชุดสีจะติดตั้งให้หมดเลยนะคะ ตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตรงแบบตรงรุ่นเลยค่ะ พร้อมเคลือบกราฟีน high gloss 10H กันไปเลยจ้า หูกระจกก็รวมนะคะ นี่ในส่วนของเบ้ามือดูเลยค่ะ ไม่มีรอยต่อเลยค่ะ ตัวนี้เนียนกริบเลยเดี๋ยวดูข้างในกันหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการพับเข้าข้างในอย่างนี้นะคะ ข้างในก็จะมีนี่ค่ะ ติดฟิล์มใสกันรอย ก็จะเป็นตัวนี้นี่ค่ะ ชิ้นที่เป็นเงาๆเนาะแล้วก็ชิ้นนี้นะคะ แถบหน้าเนาะ ก็จะมีความหรูหราของ S Class นะคะนี่ ดูแลให้หมดเลยค่ะ ในส่วนของเบาะคอนโซลแผงประตูตัวนี้ก็จะทำการ ลง cleaner นะคะ แล้วก็เคลือบพรีเมียมให้เลยค่ะ ตอนนี้ผลงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ไปชมกันเต็มคันกันเลยจ้า